สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ร่วมกับสถานประกอบกิจการนายจ้างลูกจ้าง และชมรมจป.จังหวัดตราด จัดโครงการวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 ภายใต้ชื่อแรงงานตราดสมานฉันท์ มุ่งมั่นป้องกันยาเสพติด สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 โดยมีนายพีระ เอี่ยมสุนทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวเปิดงาน และนางสิทธาราจันหอม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดกล่าวรายงาน โดยภายในงานมีกิจกรรมดังนี้ เดินขบวนแฟนซีเพื่อส่งเสริมให้เกิดความสมานฉันท์ระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง รวมถึงรณรงค์ให้นายจ้าง ลูกจ้าง หน่วยงานภาครัฐ และประชาชนทั่วไป ได้ตระหนักถึงความสำคัญของพิษภัยของยาเสพติด การสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กรให้มีความแข็งแกร่งและยั่งยืน พร้อมทั้งร่วมแรงร่วมใจใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อม การแสดงจากชมรม To Be Number One การแข่งขันกีฬาเฮฮามหาสนุก การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างหัวหน้าส่วนราชการและผู้ใช้แรงงาน
ออกมาด้านหลังพร้อมจะโยนนะฮะตอนนี้เพื่อนเรียกบอลอยู่ด้านหลังนะ
จับฉลากลุ้นรางวัลมากมาย